สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้น ไอ พี ที ทุกคน วันนี้นักเรียนก็กลับมาพบกับคุณครูมุกเช่นเคยนะคะ ในวิชาติวเตอร์ไซหรือวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ เนื้อหาที่นักเรียนจะมาเรียนกับคุณครูมุกในวันนี้ ก็ยังเป็นเนื้อหาที่นักเรียนเคยเรียนกันแล้ว ในระดับชั้น ไอ พี วัน และ ไอ พี ทู นะคะ เนื้อหาที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือการเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์ค่ะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ถ้ายังจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะ การเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือการที่นักเรียนต้องการหาคำตอบจากสิ่งที่นักเรียนสงสัย จากสิ่งต่างๆรอบตัวนักเรียนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มีการคิดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบ และอาศัยทักษะเฉพาะด้าน ซึ่งการเรียนรู้แบบนี้เราเรียกว่าการเรียนรู้กระบวนการวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่กระบวนการวิทยาศาสตร์ที่เราจะเรียนกันนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือวิธีและขั้นตอนที่ใช้ในการค้นคว้า หาความรู้ และแก้ไขปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สาม จิตวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละประเภทกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ มาดูประเภทที่หนึ่งนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ คือขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบของนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการค้นหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรก การระบุปัญหา เป็นการตั้งคำถามหรือข้อสงสัยที่เกิดจากสิ่งต่างๆ ซึ่งการสังเกตควรทำอย่างละเอียดรอบคอบ มาดูตัวอย่างในภาพนะคะ เป็นภาพเด็กชาย ทำไมแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้วถึงมีสีเปลี่ยนไป จะเห็นได้ว่าเกิดความสงสัยจนเกิดการตั้งคำถามตามมานะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะนักเรียน ขั้นตอนการตั้งสมมติฐาน เป็นการคาดคะเนคำตอบของคำถามที่ต้องการศึกษาไว้ล่วงหน้า โดยใช้ความรู้เดิมมาช่วยในการคาดคะเนคำตอบ เช่น แอปเปิลที่ไม่มีเปลือกห่อหุ้ม อาจทำให้เนื้อแอปเปิลมีสีเปลี่ยนไปได้ค่ะ มาดูขั้นตอนที่สามกันนะคะ รวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ เช่น สังเกต สำรวจ ทดลอง เพื่อให้ได้ข้อมูลและบันทึกข้อมูลไว้ ตัวอย่างเช่น เราลองสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีของเนื้อแอปเปิล เราจะสืบค้นได้จากในอินเทอร์เน็ต ในหนังสือ หรือแหล่งข้อมูลทางอื่นๆได้นะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ วิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมข้อมูล ด้วยวิธีการต่างๆ มาแปลความหมาย เพื่อนำไปสู่การสรุปผลค่ะ มาดูต่อกันเลยนะคะ เมื่อเราปอกเปลือกออกจะทำให้เนื้อแอปเปิลสัมผัสกับแก๊สออกซิเจนในอากาศ จนเกิดปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในเนื้อแอปเปิลจึงส่งผลให้เนื้อของแอปเปิลเปลี่ยนจากสีเหลืองอ่อนเป็นสีน้ำตาลคล้ำค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้านะคะ สรุปผล เป็นการสรุปผลของข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อตรวจสอบว่าตรงกับคำตอบที่ได้คาดคะเนคำตอบไว้หรือไม่ แล้วนำข้อมูลที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ จากเรื่องแอปเปิลเด็กชายคนนี้ก็สรุปได้ว่า หากเราปอกเปลือกแอปเปิลทิ้งไว้ แล้วสีของเนื้อแอปเปิลเปลี่ยนไป เกิดจากแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในเนื้อแอปเปิลจึงทำให้สีของเนื้อแอปเปิลเปลี่ยนไป เราสามารถป้องกันไม่ให้สีของเนื้อแอปเปิลเปลี่ยนไปได้ โดยนำแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้วไปแช่ในน้ำเกลือสักครู่ค่ะ ประเภทที่สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือความสามารถและความชำนาญในการค้นหาคำตอบ และการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ เพราะช่วยให้เราหาความรู้ได้อย่างเป็นระบบและมีความถูกต้อง แบ่งออกเป็นสองขั้น สิบสี่ ทักษะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นพื้นฐานมี แปด ทักษะ มาดูทักษะแรกค่ะ ทักษะการสังเกต เป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างร่วมกันได้ เช่น ตา หู จมูก ลิ้น และผิวกาย เพื่อค้นหาและบอกรายละเอียดของสิ่งต่างๆ โดยไม่ควรใส่ความคิดเห็นของผู้สังเกตลงไปค่ะ ทักษะที่สอง การจำแนกประเภท เป็นการแบ่งพวกจัดกลุ่มสิ่งที่สนใจ หรือการเรียงลำดับวัตถุ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ออกเป็นหมวดหมู่ โดยใช้ความเหมือนหรือความแตกต่างกันมาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกวัตถุ เหตุการณ์ หรือสิ่งต่างๆ ออกจากกันนะคะ ทักษะที่สาม ทักษะการวัด ต้องเลือกใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆ ออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างถูกต้อง และระบุหน่วยวัดได้ถูกต้องด้วยนะคะ ทักษะที่สี่ การใช้จำนวน เป็นการใช้ความรู้ทางด้านจำนวน และการคำนวณหรือคิดคำนวณ เพื่อบรรยายหรือระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่สังเกตหรือทดลองได้ค่ะ ทักษะที่ห้า ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล เป็นการใช้ความคิดเห็นจากความรู้หรือประสบการณ์เดิม เพื่ออธิบายข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยข้อมูล หรือสารสนเทศที่เคยเก็บรวบรวมไว้ก็ได้นะคะ ทักษะที่หก ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่เราได้มาจัดกระทำให้มีความหมายหรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น รวมทั้งนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนภาพ แผนภูมิ ตาราง กราฟ สมการ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ ทักษะที่เจ็ด ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา มีสองแบบนะคะ ก็คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ และการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะ ทักษะที่แปด ทักษะการพยากรณ์เป็นการคาดคะเนผลของปรากฏการณ์ การสังเกตหรือการทดลองไว้ล่วงหน้า โดยอาศัยข้อมูลหรือประสบการณ์ของเรื่องนั้นที่เกิดซ้ำๆ มาช่วยในการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงที่มี หก ทักษะนะคะ มาดูทักษะแรก ทักษะการตั้งสมมติฐาน เป็นการคิดหาคำตอบล่วงหน้าไว้ก่อน อาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ซึ่งจะทราบภายหลังจากการทดลองแล้วเสร็จนะคะ ทักษะที่สอง การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ เป็นการกำหนดความหมายและขอบเขตของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในสมมติฐานหรือเกี่ยวข้องกับการทดลองค่ะ ทักษะที่สาม การกำหนดและควบคุมตัวแปร เป็นการกำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม ที่ต้องการควบคุมให้คงที่ โดยต้องให้สอดคล้องกับการตั้งสมมติฐานของการทดลองหนึ่งๆค่ะ ทักษะที่สี่ ทักษะการทดลอง เป็นกระบวนการปฏิบัติในการออกแบบและวางแผนการทดลอง เพื่อหาคำตอบจากสมมติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ ทักษะที่ ห้า ทักษะการตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุป เป็นการแปลความหมายและลักษณะของข้อมูลที่มีอยู่ สรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดได้ค่ะ ทักษะที่ หก ทักษะการสร้างแบบจำลอง เป็นการสร้างหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นมา เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่ต้องการศึกษา เช่น ชิ้นงาน สิ่งประดิษฐ์ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูประเภทที่ สาม ของการเรียนรู้กระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ จิตวิทยาศาสตร์คือลักษณะหรือพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาเรื่องต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์มีหลายลักษณะ เช่น ความใจกว้างเป็นบุคคลที่ยอมรับและฟังความคิดเห็นใหม่ๆ อยู่เสมอ ถัดมาความละเอียดรอบคอบ เป็นบุคคลที่มีการวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลที่จะนำมาใช้ และมีความละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจ ถัดมาความมีเหตุผล เป็นบุคคลที่ยอมรับในคำอธิบาย เมื่อมีหลักฐานหรือข้อมูลต่างๆ มาสนับสนุนอย่างเพียงพอค่ะ ถัดมานะคะ ความเพียรพยายาม เป็นบุคคลที่ไม่ท้อถอยกับอุปสรรค หรือหากมีความล้มเหลวในการทำงาน จะมีความแน่วแน่ในการหาคำตอบ จนได้ข้อมูลที่ดีออกมาค่ะ ความรับผิดชอบ เป็นบุคคลที่ไม่ละเลย หรือหลีกเลี่ยงงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ ความซื่อสัตย์ เป็นบุคคลที่สังเกตและบันทึกข้อมูลต่างๆ ตามความจริงโดยไม่มีความลำเอียง หรือมีอคติต่อข้อมูลนั้นๆนะคะ ที่ครูกล่าวมานั้นก็เป็นเพียงตัวอย่างของบุคคลที่มีจิตวิทยาศาสตร์นะคะ จิตวิทยาศาสตร์ยังมีอีกมากมาย เช่น การเสียสละ การมีน้ำใจ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ และนักเรียนล่ะคะ มีจิตวิทยาศาสตร์กันด้านไหนบ้างคะ แต่ครูมุกเชื่อว่าห้องนี้นักเรียนส่วนใหญ่มีจิตวิทยาศาสตร์กันค่ะ
จากเนื้อหาที่นักเรียนเรียนไปนะคะ นักเรียนคุ้นๆกันบ้างไหมคะ นักเรียนเคยเรียนกันแล้วนะคะในระดับชั้น ไอ พี ทู แต่ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนคนไหนที่ยังลืมไปบ้าง ถือว่าเราทบทวนกันอีกรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันกับคุณครูมุกเลยนะคะ การเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์ ก็คือการหาคำตอบจากสิ่งที่เราสงสัย โดยเรื่องที่เราสงสัยนั้นอาจจะเป็นเรื่องรอบๆตัวเรา โดยมีวิธีคิดแบบเป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน การคิดแบบนี้เราเรียกว่าการคิดแบบกระบวนการวิทยาศาสตร์ ซึ่งมี สาม ประเภทค่ะ ประเภทแรก วิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ประเภทที่สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ และประเภทที่สาม จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วแต่ละประเภทประกอบด้วยอะไรกันบ้างคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรก ระบุปัญหาค่ะ ขั้นตอนที่สอง ตั้งสมมุติฐาน ขั้นตอนที่สาม รวบรวมข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่สี่ วิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่ห้า สรุปผล ถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติตาม ห้า ขั้นตอนในวิธีการทางวิทยาศาสตร์นี้ได้นะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถค้นคว้าหาคำตอบจากเรื่องที่นักเรียนสงสัยได้นะคะ ดูประเภทที่สองกันค่ะ ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ มีสองแบบนะคะ แบบแรกแบบขั้นพื้นฐานมี แปด ทักษะค่ะ แบบที่สองเป็นขั้นสูงหรือแบบผสม มี หก ทักษะค่ะ แต่ละทักษะเป็นอย่างไรเราได้เรียนกันในวิดีโอในข้างต้นแล้ว ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจแต่ละทักษะสามารถกลับไปดูได้ในหนังสือวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ แต่คุณครูมุกเชื่อว่านักเรียนห้องเนี้ยต้องมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในหลายๆข้อเลยค่ะ ประเภทที่สามนะคะ จิตวิทยาศาสตร์ เป็นลักษณะนิสัยของบุคคลที่ศึกษาหาความรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนเกิดความชำนาญ แล้วเกิดเป็นจิตวิทยาศาสตร์ เช่น ความอดทน ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ใจกว้าง เป็นต้นนะคะ และคุณครูเชื่อว่า นักเรียนหลายๆคนในห้องนี้ มีจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ท้ายคาบนี้ก่อนจากกันไป นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูมุกแนบมาให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ